สวัสดีครับกลับพบกับช่อง Puendooball เหมือนเดิมกับแบงค์เหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ กับปั่นเหมือนเดิมครับก็วันนี้
อืม
ก็มีข่าวที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่อง สะเทือนใจเนาะสำหรับแฟนบอลทุกคน
อา
เอาจริงๆถึงแม้ว่าจะไม่เชียร์
ใช่
Liverpool หรือว่าไม่ได้อินกับดอร์ทมุนด์มาตั้งแต่สมัยก่อนก็อาจจะรู้สึกเฉยๆกับผู้จัดการทีมคนนี้แต่ว่า
อืม อืม
ก็เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ส่วนตัวพวกเราทั้งคู่ชอบมากที่สุดคนหนึ่งเลย ก็วันนี้หัวข้อสำคัญเลยครับสำหรับการวางมือ
ใช่ครับ อืม
ชั่วคราวเนาะตอนนี้ต้องใช้คำว่าชั่วคราวก่อน
ชั่วคราวอืม
ก็แต่ว่าถาวรแล้วสำหรับ การวางมือของ Jürgen Klopp กับ Liverpool ณตอนนี้
Liverpool ถูกต้องใช่
ใช่ครับก็หลังจบฤดูกาลนี้ก็ประกาศ Official กันจากที่เห็นในวิดีโอไปเมื่อวานเนาะสำหรับการวางมือไปของ
อืมใช่
Jürgen Klopp เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ง่ายๆเลยว่าเขา
ใช่
out of energy แล้วก็คือหมดพลัง
อืม หมด passion เองประมาณนั้น
ก็ ใช่ก็อาจจะยังเรียกได้ว่าไม่ได้หมด passion เสียทีเดียวแต่อาจจะ
อืม
หมดแรงในการที่จะต้องเหนื่อยทุกวันกับการเครียดกับการทำงานแบบนี้แล้วหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าเขาก็อาจจะอยากได้เวลาอยู่กับครอบครัวเนาะด้วยอายุที่มากขึ้นแล้วอะไร
ใช่ อืม อา
ก็ตามแต่ว่า เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ให้สัมภาษณ์แล้วเหมือนกันว่า Jürgen Klopp กลับมาแน่นอน ก็
ใช่ครับ
<coughs> เรียกได้ว่ามีเรื่องหลากหลายเรื่องน่าสนใจครับสำหรับ Jürgen Klopp แล้วก็ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเนาะ
ใช่
สำหรับความเห็นของพวกเราสองคนจากแฟนบอลต่างทีมด้วยว่าเจอร์เก้นคล็อปนี่คือสุดยอดยังไงโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าก็
ใช่ อืม ใช่ อืม
เริ่มกันเลย
โอเคก็อย่างที่ปั่นเกริ่นไปเมื่อกี้แหละเราจะพูดถึงเป๊ปนิดหนึ่งที่เป๊ปให้สัมภาษณ์เป๊ปก็มีติดฮาเหมือนกันนะแบบปะทุกวันนี้เขาอาจจะนอนหลับง่ายขึ้นนะปั่นที่บอกว่าเออถ้าแบบ
อืม ใช่ อืมใช่
Jürgen Klopp ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ก็อย่างที่รู้กันว่า
อืม
ขับเคี่ยวกันมาในช่วง 5 ปีหลังอย่างมากนะครับสำหรับ
ใช่
Liverpool กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนาะเบียด
ใช่
เรียกได้ว่าเบียดที่ 1 ที่ 2 กันแทบจะทุกฤดูกาลเลย เรียกได้ว่าทั้งในแชมเปี้ยนส์ลีกคล็อปได้ก่อนเป๊ปก็มาได้ตามกับแมนซิตี้เนาะแล้วก็พรีเมียร์ลีกก็เหมือนกันเป๊ปได้ก่อนสุดท้ายคล็อปก็ได้เหมือนกัน
อืมใช่ อืมใช่ อืม
ก็ สิริเวลารวม 9 ฤดูกาลครับสำหรับ Jürgen Klopp กับ Liverpool นะก็กวาดไปทั้งหมด
อืม
7 ถ้วย เรียกได้ว่าไม่แพ้เป๊ปเลย
อืม
เรียกได้ว่าสูสีกันมากคู่นี้
ใช่ สูสีกันมาก
แล้วต้องชมคล็อปด้วยว่าคล็อปเนี่ยใช้เงินน้อยกว่าเป๊ปอีกนะสำหรับการเสริมทัพทุกอย่างเพราะว่าเอาถ้าเราพูดกันตามตรงเลย
ใช่ๆใช่ ใช่
Liverpool เป็นทีมที่ อาจจะไม่ได้รวยเท่าแมนซิตี้เนาะเพราะแมนซิตี้ก็อย่างที่เรารู้กันว่าโอ้โฮอาทิฮัดเนี่ยเขารวยจริงๆเนาะใช่เจ้าของทีมไม่ว่า
อืม รวยอยู่แล้ว ใช่
จะมีทรัพยากรอย่างมากไม่ว่าจะเป็น City Group เนาะทีมที่ปล่อยยืมนักเตะไปพัฒนาได้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Girona หรือว่า New York FC ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนาะ
อืม ใช่
ใช่ที่ยืมตัวกันเยอะๆก็เรียกได้ว่าเยอะมากแล้วก็ปลุกปั้นนักเตะขึ้นมาเสริมสู่ชุดใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เยอะมากๆส่วน Liverpool ก็เราจะเห็นว่าไปกวาดจากทีมเล็กทีมอื่นมาเสียเยอะ ไม่ว่าจะเป็นซาดิโอมาเน่จากเซาท์แฮมป์ตันฟานไดค์จากเซาท์แฮมป์ตันที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือเซาท์แฮมป์ตันเนาะ
อืม อือ อืม
ก็ Liverpool สาขา 2ที่เราเรียกล้อกันอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็หลังๆก็จะอาจจะไปอิงพวกบุนเดสลีกาเสียเยอะสำหรับ Jürgen Klopp ก็ด้วยความที่เขาเป็นคนเยอรมันเนาะไม่ว่าจะเป็นโคนาเต้เกอิต้าหรืออะไรที่เสริมเข้ามา
อืม
แล้วก็อย่างที่ดีที่สุดเลยจากเซเรียอาก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์
อืม อืม
ก็
อืมใช่
ต้องชมการเสริมทัพของคล็อปเหมือนกัน
ของ Klopp
ใช่
ใช่ๆ
แม้ว่าตอนเนี้ยทุกคนอาจจะแบบมันช็อกมากเนาะไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลทีมไหนแต่ถ้ายุคคุณติดตามวงการฟุตบอลอยู่มันก็เป็นข่าวที่ช็อกมากจริงๆเพราะว่า
อืม
Liverpool ณตอนเนี้ยอยู่จ่าฝูงเลยนะแล้วก็เป็นทีมเรียกได้ว่าแฟนบอล
อืมใช่
Liverpool เขาจะเรียกกันทีม 2.0 เพราะว่ามันก็เริ่มเปลี่ยนถ่ายจากยุคเก่ามายุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้า
อืมใช่ เป็นแผน อืม
Firmino มาเป็น Darwin Nunez กราบซ้ายจาก
อืม
Mane มาเป็นกักโปหรือโจต้าเนาะแบงค์เนาะแผงมิดฟิลด์นี่ยิ่งหนักเลยก็คือยกชุดเลย
ใช่ๆ เปลี่ยนยกชุดเลย
แล้วก็ มันก็เซอร์ไพรส์ว่าทำไม Jürgen Klopp เนี่ย ถึง
อืม
อำลา Liverpool ได้เนาะ แบงค์
ใช่เพราะว่ามีแฟนบอล
คิดว่ายังไงกับ
Liverpool เองก็แบบช็อกกันหลายคนมากเพราะว่าแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะแบบอยู่ดีก็เปิดขึ้นมาว่าแบบออกเลยอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ อืม
อืม
แต่เขาก็ให้ detail เพิ่มเติมมาเหมือนกันว่าคล็อปเนี่ยคุยกับสโมสรไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วว่าจบฤดูกาลนี้เขาจะพักแล้วนะ
อืม อา ใช่ ใช่ อืม
อาจจะอยู่ไม่ครบสัญญาถึงปี2026แล้วก็
อืมใช่
นี่ก็คือการ confirm เลยครับว่านั่นแหละจบฤดูกาลนี้เจอร์เก้นคล็อปก็จะอำลาแล้วเรียบร้อย
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวเรามาดู
แล้วเพิ่งเข้าชิงลีกคัพกับเชลซีด้วยเนาะแบบการทำมันยิ่งทำให้แบบแฟนบอลเกิดอาการงงจริงๆมีหลายคนมองว่าแบบหรือว่าทะเลาะกับบอร์ดบริหารหรือเปล่าแต่แบบแต่คงไม่นะแบบเรื่องนี้
อาใช่ๆใช่ มันก็ไม่ใช่ใช่เพราะว่า
คงไม่ใช่หรอกอืม
เพราะบอร์ดก็ support คล็อปมาตลอด9ปีนะมันไม่น่ามีปัญหาอะไร
ใช่ ใช่ๆใช่
ไม่ว่าจะเป็นนักเตะ ที่คล็อปอยากได้คนไหนบอร์ดก็ทุ่มให้หมดนะในช่วงหลังๆเนาะ
อืม
ถึงแม้อาจจะไปต่อราคาเยอะไม่ได้บ้าง
ใช่
แต่สุดท้ายก็
ใช่
หามาตามที่คล็อปต้องการได้ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นโซโบสไลทั้ง75ล้านบอร์ดก็ทุ่มให้นะ
อืม อืมใช่
อืมหรือว่าดาร์วิน แม็กอลิสเตอร์บอร์ดก็จัดให้หมดเพราะงั้นไม่น่ามีปัญหาตรงนี้น่าจะเป็น fake news นะทะเลาะกัน
อืม ไม่น่าเกี่ยวอืมใช่
อืม
คงจะเป็นแบบที่เขาพูดไว้ในไลฟ์นั่นแหละว่าแบบว่าเออเป็นเพราะว่าหมด
อืม
energy จริงๆอะเนาะปั่น
ใช่โอเคเราก็เดี๋ยวเราโฟกัสกันเรื่องคู่แข่ง
อืม
ระหว่างเขากับเป๊ปนิดหนึ่งเนาะแบงค์เนาะ
อืม อืมใช่
ก็เราจะเห็นเขาตั้งแต่ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์แล้วกับตอนที่เป๊ปณเวลานั้นคุมบาเยิร์น
อืม อืมใช่
ก็คล็อปก็เรียกได้ว่าผงาดพาดอร์ทมุนด์เข้าไปชิง UCL มาแล้วด้วย
อืมใช่ๆ
ถึงแม้จะแพ้บาเยิร์นนะแต่ก็เรียกได้ว่าพาดอร์ทมุนด์ได้แชมป์บุนเดสลีกาเหมือนกัน
อืมใช่
ด้วยทีมชุดนั้นซึ่งเรียกได้ว่าตอนนั้นเลวันดอฟสกี้ยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลย ทุกคนประมาทกับทีมนี้มากเลยว่า
อืม
ไม่ถึงหรอกเพราะว่า
อืม
ถ้าทราบกันดีตอนนั้นเลยนะเลวานไม่ได้เล่นหน้าเป้ามาก่อนด้วย เลวานเป็นกลางตัวรุกนะเป็นกองกลางตัวรุกที่จ่ายบอลไม่ได้เรื่องเลยณเวลานั้น
ใช่ๆๆ อืม <chuckles>
แล้วโดนจับมายืนหน้าเป้าในฤดูกาลถัดมาปรากฏว่าจบฤดูกาลครับด้วยการที่มี
อืม
super sub เป็นกองหน้าสำรองจากกาบองอย่างปีแอร์เอเมริกโอบาเมยังอีกคนหนึ่ง
Aubameyang ใช่ๆ
ใช่ รวมถึงการนำทีมในกราบซ้ายของมาร์โก รอยส์และกุนโดกันในแผงมิดฟิลด์เนาะ
อืม
แล้วก็มีตำนานมากมายที่ตอนนี้จะลาทีมไปแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นซูโบติชโซคราเตสโซคราติสนั่นแหละปัปปาโดปูลอสอะ
อา ใช่ๆๆ
ใช่
ใช่ๆๆ
เยอะครับมาเซล สเมลเซอร์เวเดเฟลเลอร์ณสมัยนู้นเนาะนูริซาฮินอย่างงี้ตอนนี้ก็ไปไหนกันแล้วไม่รู้เลิกเล่นกันไปเยอะแล้วด้วย
อืม อืม ใช่รู้สึก อืม
ก็พอหลังจากนั้นปุ๊บก็เรียกได้ว่าเป็นยุคของเป๊ปกับ
ใช่
Bayern ไปแล้ว
อืม
ทีนี้เราคิดว่าจบกันแล้วคู่นี้ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่า Jürgen Klopp ก็ประกาศว่าเขาจะย้ายมาคุม Liverpool เนาะ
อาใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อแบงค์หลังจากนั้น
แต่ไม่กี่ มันจากนั้นไม่นานเป๊ปก็ตามมาพรีเมียร์ครับแล้วเป็นตอนนั้นนะต้องอธิบายก่อนว่าเป็น2ทีมที่อยากได้เป๊ป
อืม ใช่
Guardiola คือแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซีแต่ว่า
ใช่เชลซีอยากได้ทุกปีที่เป๊ปว่างงานเลย
ใช่ๆแต่เป๊ปเลือกแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป็นทำให้2คู่นี้กลับมาเจอกันอีกในอังกฤษเนาะปั่น
ใช่ อืม ใช่แล้วหลังจากนั้นก็ถือเรียกได้ว่า
อืม
คือเป๊ปกับคล็อปเนี่ยเขาเจอกันในบุนเดสลีกาแค่ปีเดียวนะก่อนที่
อืม
คล็อปจะมา Liverpool ก็คือ
ใช่
เรียกได้ว่าตอนนั้นมันก็ยังไม่มีอะไรหรอกก็แค่แบบ กัดกันตามประสาดอร์ทมุนด์บาเยิร์นเพราะเรารู้กันดีว่า2ทีมนั้นเขาคู่กัดกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราไปถามแฟนบอลดอร์ทมุนด์เนี่ยแฟนบอลดอร์ทมุนด์จะไม่ได้เกลียดบาเยิร์นเท่ากับเกลียดกลัดบัคหรือชาลเก้นะ
อืมใช่ๆ ใช่ อา
เขาจะรู้สึกว่าเออเขาไม่ได้เป็นคู่แข่งอะไรกับบาเยิร์นเขาแค่แบบเออแย่งที่1กันเฉยๆไม่ได้แบบเกลียดกัน
ใช่ๆ อืม แย่งแชมป์กันแหละอืมใช่ๆ
ใช่ แต่พอมาเป็น Liver กับแมนซิตี้เนี่ย มันค่อนข้างชัดเจนว่าเฮ้ยมันเป็นคู่แข่งกันจริงๆจังแล้ว
อืม ใช่ๆ
ด้วยความที่ ตอนแรกๆมันอาจจะไม่ใช่เนาะเพราะว่าเราก็รู้กันดีว่าคู่แข่งเดือดๆของ
ใช่
Liverpool มันคือแมนยู แต่ปรากฏว่าแมนซิตี้เนี่ยมันก็อยู่ในเมืองเดียวกันอาจจะไม่มีประวัติอะไรมาเนาะว่าแบบเป็นคู่แข่งกันเพราะแมนซิตี้ก็เหมือน
อืมใช่ อืม อืม
ทีมที่เพิ่งโตได้ไม่นาน
ใช่
เออ
ใช่
ปรากฏว่าพอการเข้ามาของเป๊ปเท่านั้นแหละและการที่คล็อปสามารถผลักดัน
อืม
Liverpool ในจากไม่มีอะไรเลยเป็นที่10ของตารางอย่างเงี้ย
ดึงขึ้นมา ใช่
ขึ้นมาลุ้นพื้นที่ยุโรปขึ้นมาลุ้นแชมป์ได้
ใช่ใช่ อืม
มันก็เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งกันเต็มตัวแล้วก็พวกเขาก็สร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการ
อืม
แย่งแชมป์กันเนี่ย ในช่วง 5-6ฤดูกาลหลังเนี่ยเรียกได้ว่า
อืม อืม
ไม่หนีจาก2ทีมนี้เลย แทบจะทุกรายการ
ใช่จะวนกันอยู่2ทีมนี่แหละส่วนใหญ่แล้วอา
อืม ใช่
อืม
เพราะ Liverpool ก็กวาดทั้งคาราบาวคัพ ปาดเชลซีไป
อืม
FA คัพก็ได้จากเชลซีไป
ใช่
<chuckles>
ใช่ <chuckles>
พรีเมียร์ลีกก็ได้เหมือนกัน
เจอกันบ่อยมากปีที่แล้วเนี่ย
ส่วนแมนซิตี้เนี่ยก็ตบเชลซีเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นคาราบาวคัพไม่ว่าจะเป็น
ใช่
FA คัพก็คือโดนมาหมดเข้าชิงก็ไม่ได้สักปีเจอ2ทีมนี้ก็แพ้หมดนะเชลซีเรา
อืม อืมใช่ <chuckles>
มีผุดขึ้นไปเป็นแชมป์ลีกนิดหนึ่งแล้วก็ไปได้ยูฟ่าแต่2ทีมนี้คือเขา
ใช่ๆอืม
ยอดเยี่ยมแทบจะทุกปีเลยคล็อปนี่คือไม่หลุดจากพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะมีแค่2 ปีก่อนที่หลุดปีเดียวแค่นั้นเลย
ใช่ ใช่ ใช่เรียกได้ว่าถ้า Klopp ตั้งแต่ Klopp บีบตัวเองขึ้นมาอยู่
ใช่
Top 4ได้ก็อยู่ยาวๆเลยนะปั่นไม่มีลงเลย
ใช่มีร่วงปีเดียวแค่นั้นเลยฤดูกาลเดียวเท่านั้น
อาใช่ปีเดียว อืมใช่
ก็คือ2 ปีก่อนที่
ใช่
ถ้าเราพูดกันตามจริงน่าเห็นใจเพราะว่า
อืม
แผงกองกลางเจ็บหมดเลยครับไม่ว่าณเวลานั้นเนาะ Thiago ที่เพิ่งเข้ามาก็เจ็บ
ใช่ ใช่ใช่
Hendo ก็เจ็บ Fabinho
อืม
ต้องโดนถอยไปยืนกองหลังเพราะ Van Dijk เจ็บ แล้วก็ Konate ก็เจ็บด้วยดังนั้นคือมันหายหมดเลยอะ
อืมใช่ ใช่
ณเวลานั้น
ในขนาดหายขนาดนี้นะยังลงไปเล่นยูโรป้าได้เลยนะ
อืม ใช่ยังได้ Top 6อะเอาพูดตามจริงอะ
<chuckles> ใช่อืม
เออมันก็สุดยอดแล้วนะสำหรับการทำทีมขนาดนี้
ใช่
อืม
เอางี้ก็หลักๆเราก็พูดถึง Klopp กันไปมากแล้วแหละคือเราคงไม่พูดเยอะว่า Klopp ว่าเจ๋งแค่ไหนเนอะเราก็เห็นกันมาแล้วแต่เราอยากถาม
อืม ใช่ ใช่เพราะว่า เป็นตำนานเลยดีกว่าอืม
อืม ใช่ๆคราวนี้เราจะพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวของแฟนบอลของอย่างแฟนบอลเชลซีอย่างเราๆบ้างว่าเราจะพูดถึง
<clears throat>
Klopp แบบไหนนะอยากให้ปั่นพูดก่อนก็ได้ว่าแบบความรู้สึกส่วนตัวเป็นยังไงกับ
อืม โอ้โฮ คือเอาจริงๆคือเราก็ต้องมองภาพเขาในภาพโค้ชคู่แข่งมากกว่านะถึงแม้ว่าผมจะชอบ Dortmund แล้วก็
อืม อืม
ได้ดูในสมัยก่อนมานิดหน่อยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าพรีเมียร์ลีกเพราะว่า
อืม
Dortmund ก็มาดูหลังๆเพราะเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนสนิทเชียร์เนาะไอ้เฟรมเชียร์
อืม
Dortmund แล้วก็เริ่มดูตามมันแล้วก็ดูเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็คือชอบ
ใช่ อืม
Dortmund มามากกว่า Bayern นานแล้วแหละ
อืม
แต่คือทัน Klopp ช่วง Dortmund อะช่วงที่เขาคุมเข้าไปชิงยูฟ่ากับ Bayern
อืม
ก็คือเรียกได้ว่าชุดนั้นก็ค่อนข้างสุดยอดนะบาซิคอฟสกี้เลวาน
ใช่ ใช่
โอบาอย่างเงี้ยมันก็เรียกได้ว่า
อืม
มันเป็นนักเตะที่เราค่อนข้างคุ้นชื่อกัน
อืมใช่
เออ ก็เรียกว่าสุดยอดชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วก็พอเขามาคุม Liverpool ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เลยเฮ้ย
อืม
น่าสนใจเว้ยโค้ชคนนี้
อืม
คือตอนแรกมันก็ค่อนข้างฮาแหละสำหรับการที่
ใช่ เออ
โค้ชระดับ Klopp อะมาคุมทีม Liverpool ในณเวลานั้นที่แบบกองหลังเป็นมาร์ตินสเกอร์เทลอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เออ Daniel Agger คู่สเกอร์เทลมันแบบ
อืม <chuckles>
เออแล้วการไปดึงตัวแบบ Ragnar Klavan มาอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบตลก
เออๆๆใช่
Rickie Lambert อย่างเงี้ยหน้าเป้ามันแบบเฮ้ยเขาทำทีมอะไรของเขาวะ
ๆเออ ใช่
เออแล้วณเวลานั้นคือตัวเก่งๆอย่างทั้ง
ใช่
Daniel Sturridge หรือว่า Raheem Sterling
อืม
ก็ Sturridge ก็มีปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บและการไม่มาซ้อมส่วน
ใช่
Raheem Sterling ก็ปล่อยไปหาแมนซิตี้เสียงั้น
ใช่ อืมใช่
อืม ทั้งที่ณตอนนั้นก็ค่อนข้างเป็นตัวโหดของทีมเลยนะ
อืมใช่
Sterling ณเวลานู้นเนาะ
ใช่
เออแล้วก็ปล่อยให้คู่แข่งอย่างเป๊ปได้ไป
ใช่
มันก็เลยยิ่งแปลกว่าแบบเฮ้ย
อืม
สรุปการทำทีมของ Klopp มันจะพา Liverpool ขึ้นไปได้จริงๆเหรอวะ
อืม
แต่ปรากฏว่ายิ่งดูไปทุกปีการเข้ามาของไม่ว่าจะเป็นซาลาห์ Firmino
อืม
หรือมาเน่เข้ามาตั้งแต่ปีแรกเงี้ย
ใช่ ใช่
โอ้โฮมันสุดยอดจริงๆกับการนำทีมของเขาเนาะ
อืม แล้วเข้ามาแล้วคือแบบมันเล่น
ก็ไม่ว่าจะมีหลากหลายนัดที่เรียกว่าเราติดตานะแบงค์
อืม ใช่ๆ
กับการคุมทีมของ Klopp เอาจริงๆก็นัดที่ตบไม่ว่าจะเป็นแมนยู
ใช่
6-0
อืม
5-0อย่างเงี้ย
อืมใช่
เออมันจะมีใครทำได้อีกไหมก็ไม่รู้นะทีมระดับอย่างแมนยูอะ
ใช่ ใช่
จะโดน Liverpool ยิง6ลูก เฮ้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคุณแล้วมัน2ฤดูกาลติดเลย5-0กับ 6-0อะ
อืม อืม ใช่
เออตบบอร์นมัธ9-0เงี้ย Clean Sheet
ๆอืมใช่
เออ
ใช่
มัน
แล้วอีกนัดหนึ่งที่ส่วนตัวชอบมากๆคือนัดที่พลิกล็อกกับบาร์เซโลนาน่ะใน
มันไม่ได้หาง่ายๆเลยนะ
UEFA Champions League อะเนาะ
อาใช่ๆนัดนั้นนัดนั้นก็ติดตาหลายๆคน
โอ้โฮตอนนั้นคือแบบ ใช่ๆ
อืม ส่วนตัวมีอีกนัดหนึ่งนัดที่เรียกได้ว่าเป็นนัดที่แบบ สุดยอดในพรีเมียร์ลีกนัดหนึ่งเลยคือนัดที่เจอกับสเปอร์น่าจะฤดูกาลที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดฤดูกาลที่แล้วแหละเออมันจะมี
อืม อืมๆ อืม
อะคือเหมือนว่านำมา3-2ยันท้ายเกมเลย
อืม อืม
จนไอ้ถ้าจำไม่ผิด Richarlison มั้งไม่แน่ใจมั้งยิงตีเสมอให้สเปอร์นาที90+3
อืม อืมอืม
แล้วคล็อปอะคือสั่งลูกทีมเลยว่า
อ๋อ ใช่ อืม
ลงลง ออกมาแล้วเล่นเลย
ใช่ <chuckles>
แล้ว1 นาทีเท่านั้นครับ
ใช่
Diogo Jota ยิงประตูชัยชนะ 4-3
ใช่ใช่ใช่
90+4มันสุดยอดมากมันแบบเฮ้ย
อืม อืมคือเขาแสดงถึงความไม่
มันเหมือนจะตายแล้วแม่งแบบ
เออ
กลับมาได้อีกอะ แล้วก็คล็อปก็ดีใจจนเจ็บ
ใช่ไม่ยอมอะ
hamstring ไปเลย
เออใช่วิ่งไปแล้ว
คือแบบเออตลกอะแบบเฮ้ยโอ้โฮ
เออ ใช่ๆอืม
สุดยอดก็หลังจากนี้เราจะไม่ได้เห็นท่าแบบบูมบูมบูมแล้วนะอืมก็เป็นเอกลักษณ์ของคล็อปเหมือนกัน
เออ ใช่ๆใช่ <chuckles>
เออไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาฉลองแชมป์เนาะมันก็ยังเป็นภาพจำของเราเลย
อืมใช่
เออ สุดยอดจริงๆ Jürgen Klopp
อืมโอเคถ้า
อาของแบงค์มีอะไรบ้างความรู้สึกส่วนตัว
ก็อย่างที่บอกปั่นพูดไปแหละส่วนใหญ่ก็เหมือนที่ปั่นพูดแต่อย่าง
อืม
ที่ส่วนตัวเนี่ยชื่นชม Klopp คือ Klopp เนี่ยมาด้วยความมั่นใจในตัวเองที่สูงมากๆนะเขาเคยให้สัมภาษณ์กับตอนที่มาอยู่
อาใช่
Liverpool แรกๆว่าเขาไม่ใช่ใครเขาคือคนคนคนนี้เขาคือ Jürgen Klopp เขาไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบกับใครแล้วเขาจะมองว่าแบบเขาอะมาตรงเนี้ยแล้วเขาขอเวลาให้แฟนบอลให้เวลากับเขาแค่นั้นพอแล้วแบบปัจจุบันเนี่ย
อืม
Klopp ทำได้อย่างที่พูดจริงๆคือพา Liverpool ขึ้นมาอยู่ top จากตอนนั้นน่ะเนอะแบบเล่นเล่นบอลยุโรปยังแบบยังระส่ำระสายเลยนะตอนนั้นแทบจะไม่ได้ไปเลยอะ
อืม ใช่ ไม่ได้ไปเลยดีกว่าณเวลานั้นน่ะที่อยู่ที่แบบที่ 8ที่ 10อะ
แต่ว่าคล็อป เออ แต่ตอนเนี้ยคล็อปดีด Liverpool อะอืมใช่ดีด
อืม
Liverpool ขึ้นมาถึงจุด top ของพรีเมียร์ลีกได้เนี่ยต้องแบบต้องตบมือให้
ใช่
Klopp เลยนะว่าเก่งเก่งมากๆนะอืม
ใช่ต้องชม สุดๆจริงๆใช่ เพราะว่าแฟนบอล
ใช่
Liverpool อะรอแชมป์พรีเมียร์ลีกมา30ปี
ใช่ใช่
เออ แล้วเขาเป็นคนที่พาทีมได้คือแฟนบอล Liverpool ทุกคนต้องรัก
อืม ถูกต้อง
Klopp อยู่แล้วแหละ คงไม่มีใครแบบ
ใช่ๆ
เอาจริงๆอะน้อยมากอะแทบเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่าที่
ไม่มีไม่มีอืม
แฟนบอล Liverpool คนไหนที่จะไล่ Jürgen Klopp
ที่ไม่รัก Jürgen Klopp ถูกต้องใช่
อืมไม่มีแบบ Klopp out เลยอะไม่มีดีกว่า
ใช่
อืมมันอาจจะมีบ้างแหละบางนัดที่แบบเฮ้ยเราอารมณ์เสียว่าแบบเฮ้ยมันจัดทีมอะไรทำไมแพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันมีทุกทีมครับ
ใช่ อืม อืมใช่
Bad day อะ
ใช่เป็นหมดครับ
มันอาจจะไม่ใช่วันของเขาจริงๆอืมไม่ว่าจะเป็น
อืม
tactic ที่อาจจะแบบวางมาแล้วโดนฝั่งตรงข้ามดักได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
เออมนุษย์ทุกคนมันต้องมีข้อผิดพลาดอะเนาะ
ใช่
อืม ดังนั้น Jürgen Klopp เรียกได้ว่าโอ้โฮสุดยอดจริงๆครับ
สุดยอดสุดยอดไม่มีคนอื่น
7 ถ้วยใน 9ปีกับ Liverpool
ใช่ครับ
แล้วก็ผลักดัน Liverpool จากที่10ในตารางเนาะขึ้นมาเป็นที่ 1
ขึ้นมาเป็นแชมป์ได้
ณเวลานี้อืม
อืมใช่
มันสุดยอดจริงๆมันไม่มีอะไรต้องพูดแล้วแหละ
แล้วปีนี้เป็นปีสุดท้ายของ Klopp เนี่ยเดี๋ยวรอดูอากัปกิริยา reaction ของนักเตะได้เลยว่าแบบจะเอาสู้เพื่อบอสแค่ไหนนะเห็นเขาพูดกัน
ใช่ ใช่ มันสู้เพื่อบอสอยู่แล้วอืม
เออ
ใช่
ใช่
เขาเอาเพื่อบอสอยู่แล้วแหละ
แล้วเจอกับเชลซีในคาราบาวคัพด้วย
แล้วเจอเชลซีนัดชิงด้วยโอ้
โอ้โฮน่าจะโดน <chuckles>
ไอ้เราก็คาดหวังเนาะคือถ้ามันไม่มีข่าวเนี้ยเราจะแบบไม่รู้สึกอะไรเลย
เออ เออใช่
ก่อนนี้เราแบบเฮ้ยกูขอสักถ้วยให้เด็กดาวรุ่งกูได้ถ้วยหน่อยได้ไหม
<chuckles> เอาแล้ว
แบบเออขอเหอะลิเวอร์มึงเก่งแล้วมึงเอาพรีเมียร์ลีกเหอะอย่าแบบมาแย่งอันนี้เลย
<chuckles> เออ ใช่
ขอแบบมิกกี้เมาส์ให้ดาวรุ่งกูหน่อยอะแต่ตอนนี้คือแบบในใจแบบเฮ้ย
เออ
ดาวรุ่งกูไว้ปีหน้าก็ได้ว่าปีสุดท้ายเขาจบสวยๆกับ
<laughs>
Liverpool ไปไหม
เออให้เขาไปแล้วกันถ้างั้นน่ะ <chuckles>
เออ แต่เอาจริงๆแม่งคือแบบรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่ากูสู้ Liverpool ไม่ได้หรอก <laughs> สู้ไม่ได้หรอก
ใช่ถ้าวัดตามตรงตอนนี้เราสู้ลำบาก อืมใช่
ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้ Liverpool อะ
ใช่
เออ กองหน้าก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วกลางนี่ยิ่งหนัก
โอเค อืม
หลังก็ไม่ได้
ใช่ <chuckles>
โอ้สู้ไม่ได้สักตำแหน่งเลย
แต่คราวนี้ ขอพูดถึงหน่อย Klopp เราพูดถึงไปแล้วเราอันนี้เราขอ next step หน่อยหลังจาก Klopp เนี่ย
อืม
เรามีอีกตัวเต็งถึง5คนที่เขามองว่าจะมาคุมทีมแทน Jürgen Klopp นะปั่น
ส่วนตัวกูให้คนเดียวเลย
อ่ะให้ปั่นเดี๋ยวรอดู
ส่วนตัวคิดว่าคนเดียวครับเพราะว่า
อืม
คนเดียวเท่านั้นเลยนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ณเวลานี้คือชาบี้อลอนโซคนเดียวเท่านั้น
อืม อ่ะใช่เขามี5 ตัวเต็งแล้วคนแรกคือชาบี้อลองโซนั่นเองที่จะเป็นตัวเต็งอะนะแต่ก็มีบทสัมภาษณ์เขาไปสัมภาษณ์ชาบี้เมื่อล่าสุดนี้นะเขาก็ยังบอกว่า
<coughs> ยังไงก็ต้องติดครับอืม อืม อืม
ยังไม่ได้มองถึงตรงนั้นนะปั่นยังมองว่าแบบยังโฟกัสอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นมากกว่านะตอนเนี้ย
อืมใช่อ้าว คือถ้ามองตามจริงอะคือบทสัมภาษณ์ของชาบี้มันก็ต้องโชว์ให้เห็นถึงคลาสอยู่แล้วเพราะว่านาทีนี้เขาคุมเลเวอร์ยังไร้พ่ายอยู่เลยนะดังนั้นคือจะให้เอาความกดดันว่าปีหน้าคุณต้องมาคุม
อืม ใช่ ใช่ใช่
Liverpool ไปใส่หัวเขาอะ มันก็จะทำงานส่วนนี้กับเลเวอร์ได้ไม่เต็มที่เพราะว่ามันอาจจะเป็นปีแรกที่ทีมอย่างเลเวอร์คูเซ่นจะมาหยุดบาเยิร์นจากการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาในรอบ10กว่าปีได้
อืม อืม ใช่เขาต้องโฟกัสตรงนั้นก่อนอยู่แล้วแหละอืม
อืม ใช่คือมันก็ต้องโฟกัสตรงนั้นก่อนอยู่แล้ว แล้วหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ค่อยเกิด
อืม
แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าคนเดียวที่เหมาะสมที่จะแทน
อาใช่
Jürgen Klopp นาทีเนี้ย ก็ต้องเป็นชาบี้อลอนโซแหละ
อืม
ด้วยการที่ว่าสไตล์การเล่นคือถึงแผนน่ะอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่า
อืม
เราต้องใช้คำว่า tactics มันคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง press Gegenpressing หรือว่า
อืม อืม
การที่มีแบ็ก เติมขึ้นมาสร้าง assist overload แบ็กทั้งสองฝั่ง
Overload เนาะ อืม ใช่ใช่
อย่าง
ใช่
ถ้าของ Liverpool เราก็รู้กันดีว่าโรเบร์ตสันกับเทรนต์เล่นยังไงอะเนาะ
อืมใช่
แทบจะเล่นเหมือนปีกอยู่แล้ว ส่วนทางด้านของเลเวอร์ก็ไม่แพ้กันอาริอันโดกิมาโดกับฟิมปงที่เราทำในเจาะลึกไปแล้วเราก็
อืม อืม เป็นตรง ใช่ๆ
พูดชัดเจนแล้วแหละว่าเป็น2แบ็คที่มีส่วนร่วมกับประตูเยอะที่สุดในยุโรปนาทีนี้เนาะ ทั้งคู่เลย
อืมใช่ๆ
เพราะงั้น
ใช่
คือคุณจะหาตัวแทนตัวตายตัวแทนของคล็อปเนี่ย ก็ต้องมองมาที่อลอนโซก่อนคนแรกอยู่แล้วไม่แปลกด้วยความที่เป็นนักเตะเก่าด้วยเป็นตำนานสโมสรเงี้ย
อืม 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 ใช่
คือ การที่จะหานักเตะที่เคารพกับผู้จัดการทีมได้คุณก็ต้องเอาตำนานขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมต่อซึ่ง
อืม ใช่
ส่วนตัวกูมองว่าเหมาะสมนะแบงค์ว่าแบบ
ๆเหมือนกันใช่
ผลงานทุกอย่างการเก็บประสบการณ์ของอลอนโซไม่ว่าจะเป็นการคุมโซเซดัด คุมชุดเล็กทีมนู้นทีมนี้มา
อืม
เออ
อืม
จนมาคุมเลเวอร์แล้วผลงานเลเวอร์จากปีที่แล้วจะตกชั้นอะ
อืม
พาขึ้นมารอดได้ไปเล่นยูโรปา
ใช่
จนตอนนี้คือที่1 ของบุนเดสลีกายังไร้พ่ายอยู่
ใช่ เหยียบแชมป์แล้วนะ อืม ใช่ใช่
เลยปีใหม่มาแล้วด้วยมัน
ใช่
มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ค่อนข้างหนักแน่นว่าอลอนโซมันเหมาะสมจริงๆยิ่งถ้าจบฤดูกาลเป็นแชมป์ได้ยิ่งเหมาะเลยถ้าได้สักถ้วยติดมาไม่ว่าจะเป็นยูโรปาหรือว่า
อืม เหมาะ ถูกต้องใช่
บุนเดสลีกาก็ตามดังนั้นอลอนโซเหมาะสมอยู่แล้ว
ใช่ อืม ใช่ โอเค
อืม คิดว่าให้คนนี้แหละเหมาะสุดจริงๆอย่าง
งั้น อืมคงมองไม่ต่างกันรวมถึงแฟน Liverpool ณตอนนี้ด้วยนะ
อืมทุกสื่อ ทุกสื่อคงมองเห็นด้วยกันหมดเพราะว่า
อืม ใช่ ใช่
มันเบนเข็มไปทางอื่นยากมากๆเลยอะคุณจะไปเอาใครมาแกรมพอตเตอร์เหรอ
อืม ใช่ถึงแม้แต่จริงๆมันมีอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือ
เออ
Roberto De Zerbi ของไบรตันเหมือนกันนะปันแต่ว่าเราก็ยังมองว่าแผนการเล่นมันค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะอะถ้าเป็น De Zerbi อะเนาะ
ไม่คือเดซาบี้อะคือการทำระบบของทีมก็ดีนะไบรตันนี่เรียกได้ว่าเป็นทีมที่น่าสนใจในทุกๆปีนะแต่ว่าคือคุณยังไม่มีบทพิสูจน์อะไรกับไบรตันเลย
อืม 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 อาใช่
คือการที่ไบรตันได้ไปเล่นบอลยุโรปหลังๆก็ค่อนข้างบ่อยขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือว่ายูโรปาที่ได้ไป
อืม อืม
มันก็ยังไม่มีเครื่องพิสูจน์เพราะว่าผลงานมันก็ไม่ได้ออกมาดีอะ
อืม
เพราะว่าอย่างพอตเตอร์พาได้ไปเล่นยูโรป้าอย่างเงี้ยพอไปได้เล่นจริงๆก็ตกรอบก็ไม่ได้เข้ารอบลึก
อืมใช่ อืม
ใช่ยิ่ง
ใช่
Conference League ที่ได้เข้าไปก็ยังไม่รู้เลยว่าผลงานกระท่อนกระแท่นอย่างเดซาบี้อย่างเงี้ย
อืมใช่
ยังแพ้ฟิออร์อยู่เลยอะ ก็
อืม
มันก็ไม่รู้คือด้วยความที่มันเป็นทีมเล็กมันยิ่งพูดยาก ใช่ไหม
ใช่ๆใช่
ว่าแบบเออแค่กับไบรตันเขาจะพาขึ้นไปได้ถึงจุดไหนแต่คือเป็นทีมที่เล่นบอลสนุกนะไบรตันน่ะ
อืม
แต่ก็
อืม
<tsk> คิดว่าเดซาบี้ ยังต้องพิสูจน์อีกเยอะอะ
อืมใช่
คือคุมไบรตันแล้วโอเคแต่ว่า อาจจะลองไปคุมทีมในอิตาลีก่อนไหม
อืม
ทีมอย่างเอซีมิลานอะไรอย่างเงี้ยถ้าผลงานดีขึ้นมาขยับขึ้นมาหน่อยยังอาจจะยังไม่ใช่แบบทีมหัวตารางพรีเมียร์ลีกอะ
อืม อืม
เออมิลานอย่างเงี้ยได้ contender ลุ้นแชมป์แต่อาจจะแบบถ้าบอลยุโรปเราพูดกันตามตรงมิลานคงไปไม่ถึงแชมป์ณเวลานี้นะ
อืม อืมใช่ใช่ๆใช่
ยากยังไปยากอยู่แต่ถ้าเดซาบี้ไปคุมมิลานแล้วพาเข้ารอบลึกๆได้ได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออหรือว่าได้แชมป์เซเรียอาอีก
อันนั้นน่ะ อันนี้ก็จะ เออใช่
อันเนี้ยก็จะเริ่มสร้างชื่อได้ แล้วก็อาจจะมาคู่ควรในอนาคตแต่ณตอนนี้คิดว่ายังไม่เท่า
อืม
Alonso แน่ๆ
อืม
เพราะว่า ไอ้ความที่นักเตะจะต้องเคารพโค้ชอะ มันสำคัญมากนะสำหรับการที่เขาจะเชื่อฟังแผนคุณในสนามอะเออ
อืม ใช่ อืม
ใช่เพราะว่า Klopp อะปูรากฐานตรงนี้มาดี คุณเข้ามาใหม่
ใช่ถูกต้อง
คุณเป็นใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอย่างเดซาบี้อย่างเงี้ยมันยากเหมือนตอนที่พอตเตอร์เข้ามาคุมเชลซีอะมันภาพเดียวกันเลยว่าแบบเฮ้ยมึงแค่คุมไบรตันมามึงยังไม่มีอะไรเลยอะอะไรคือเครื่องการันตีที่นักเตะในทีมต้องฟังมึง
อืม อืม ใช่ๆ อืม
ใช่เปล่าล่ะ
ใช่ อืมใช่
นักเตะที่อีโกสูงไม่ว่าจะ Havertz Mount อย่างเงี้ยเขาไม่ฟังหรอก
อืมอืม
เออ Lampard ตำนานทีมเข้ามาคุมอะแม่งยังไม่ฟังเลยอะเรื่องอะไรเขาจะต้องมาฟังคนอย่างพอตเตอร์ถูกเปล่าล่ะ
อืมใช่ ใช่
เออ
ก็
แถมมาดก็ไม่ได้ด้วย
เราก็แนะนำเนาะ ใช่เราแนะนำไปแล้วว่าตัวอย่างเชลซีเราก็มีให้เห็นแล้วการดึง
อืม
Potter มาแทน
ใช่
Tuchel เนี่ยมันมีปัญหายังไงเพราะฉะนั้น
อืมมันมีปัญหามาก
Liverpool เองก็ คงเชียร์ Xabi Alonso มากกว่าแหละตามถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวนะอืม
ๆเยอะแหละ ถ้าพูดตามตรงก็คงตามนั้นแต่ De Zerbi ก็เป็นโค้ชที่เก่งนะแต่ว่าขอพิสูจน์หน่อยขอพิสูจน์อีกสักพักเลยอะเพราะเพิ่งคุมเพิ่งขึ้นมาคุมไบรตันเองนะเว้ย
อื ม อืม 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 อาใช่ๆ
<chuckles> ปีนิดๆเองอะมันแบบ
ใช่
อีกเยอะอะ เออ
อืม อืมโอเค
หนทางอีกยาวไกล สำหรับ De Zerbi ครับ
ได้ งั้นประมาณนี้นะปั่นกับ
อืม
สำหรับ Jürgen Klopp ก็เราก็หวังว่าจะหวังว่าเขาจะมีความสุขจากการที่เขาเลือกตัดสินใจไปเนาะหลังจากนี้แล้วก็
ใช่ๆก็
เราจะได้เห็นในบทบาทใหม่ๆของ Jürgen Klopp กับการคุมทีมชาติอะไรอย่างนี้น่าจะมีมาให้เห็นเหมือนกันนะคิดว่า
คือในอนาคตมันก็คงเห็นแหละว่า Jürgen Klopp อาจจะ
อืม
ไปคือมันเชื่อมโยงมาแทบจะทุกปีอยู่แล้วกับการที่หลังจากปลดโยคิมเลิฟไปเนาะไม่ว่าจะเป็น
อืม
Hansi Flick ขึ้นมาหรือ Nagelsmann ขึ้นมาผลงานเยอรมันยังไม่เข้าที่
อืมใช่
เพราะงั้น Jürgen Klopp อะมันมีข่าวเชื่อมโยงตลอดอยู่แล้วว่าจะขึ้นไปแทนแต่ว่า
ใช่ใช่ อืม อืม
คือเขาก็สัญญากับ Liverpool ไว้ว่าแฟนบอล Liverpool ไว้เนาะว่าแบบ ปีถัดๆมาเนี่ยยังไม่เห็นเขาหรอก
อืม หนึ่งปี ใช่
อืมอย่างน้อยปีหนึ่งอะ
ใช่ใช่
เขาบอกงี้
ใช่
ซึ่งถ้าตามจริงเนี่ยคือมันก็หลังจาก
หนึ่งปีแน่นอนใช่เขาพูดแล้ว
บอลยูโร หลังจากบอลยูโรไปแล้วคือมันก็จะน่าจะทันบอลโลกรอบหน้า
อืม
แต่ก็
ใช่ใช่
คิดว่า Klopp ไม่น่าหรอกคือถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนโค้ชมาเป็น
ใช่ อืม
Alonso หรือเป็นคนอื่นแล้ว Liverpool ไม่ดีอะ เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยอะ เดี๋ยวก็ต้องเอา
อืม
Klopp กลับมาคุม
อืม
เพราะว่าขนาดเป๊ปยังพูดเลยว่า เชื่อว่าเนี่ยไม่ใช่ Goodbye อืม
อืม
ใช่ He will be back เป๊ปเหมือนอ่านขาดอะเหมือนรู้อะว่าแบบเออเดี๋ยวเขาจะกลับมา
อืม อืม
และกลับมาที่ Liverpool เนี่ยแหละ
ใช่ใช่
ไม่ไปที่ไหนหรอก
อืม
อืม
อืม อืม
แต่คิดว่าถ้าแทนด้วย
โอเค
Alonso คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรคิดว่า
ก็โอเคงั้นก็
Alonso น่าจะดี อืม
ใช่เชียร์เหมือนกันนะเชียร์ Alonso เหมือนกันนะจริง
อืมคิดว่า Alonso น่าจะออกมา perfect เลยแหละ
อืม ใช่
อืม
โอเคประมาณนี้เนาะปั่นคลิปนี้
โอเค อืมใช่ ประมาณนี้แหละ
อืม โอเคงั้นถ้าเกิด ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ครับก็เหมือนเดิมอยากได้คลิปอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างเนาะ
ก็ถ้าใครมีเพื่อนดูบอล อืม ใช่คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวเราไปอ่านแน่นอน
ใช่คอมเมนต์ไว้อืม
ใช่ถ้าเกิดใครไม่มีเพื่อนดูบอลให้ดูบอลเป็นเพื่อนคุณนะครับก็วันนี้สวัสดี thank you มากสวัสดีครับ
ใช่ อืม ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย